ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้อ่าไม่ใช่ว่าว่าง แต่ก็ว่างแหละ แต่ทีนี้นี้มีหนังสือมามาแนะนำนะคะสำหรับใครที่มีน้องๆ มีมีลูก มีหลานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ที่แบบเราอยากจะเสริมพัฒนาการให้กับเขา เราก็มีหนังสือมาแนะนำ นี่ เป็นหนังสือประเภทคำคล้องจองนะคะ แล้วก็มีภาพสวยด้วย เดี๋ยว Mi Ni จะลองอ่านให้ฟังดูนะคะว่า จะอ่านได้ไหมแล้วจะเป็นเรื่องตลกหรือเปล่านะคะ นี่เปิดมาที่หน้าปกเลยแบบเขาจะในในตัวหนังสือเองนะคะ เขาจะสร้างคอนเทนต์หรือสร้างรูปแบบการ ละสร้างตัวหนังสือให้ดูเด่นดูแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อเพื่อจะให้ที่จะดึงดูดความสนใจและให้น้องๆมีความสนใจอย่างเงี้ยนะคะ นี่ชื่อเรื่องเราว่าแม่น้อยหลงทางนะคะ อันนี้จะใช้แบบคร่าวๆก่อนยังยังไม่ใช้หลักเป็นทางการในการอ่านหนังสือนิทาน เรื่องมันมีอยู่ว่า สมัยนี้ใครๆก็มีแต่มือถือ นี่ภาพจะประกอบไปด้วย สล็อตเอ้ยไม่ใช่ลิงมีหนูมีแมว มียีราฟแล้วก็มีช้าง อันนี้จะมีภาพประกอบนะคะ ก็จะตกแต่งสีน่ารักน่ารักกัน แม่น้อยก็เหมือนกัน ชอบเล่นมือถือทั้งวัน เล่นจนลืมเวลา ลืมทุกอย่างหมดเลย นี่ก็จะมีภาพใหญ่ฟิวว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 ิว วู้ ก็จะบรรยายด้วยภาพอย่างนี้ อันนี้เราสามารถตั้งคำถามกับน้องๆได้เลยว่าตัวนี้นั่นคืออะไร หรือว่าใช้ในการนับเลข อันนี้สอดแทรกได้ด้วยนะคะ นี่ก็จะมาด้วย เราอยู่ไหนเนี่ย ที่นี่มันที่ไหนกันนะ ช้างน้อยเล่นแต่มือถือ ไม่ยอมออกกำลังกาย ยีราฟก็จ้องแต่หน้าจอจนสายตาสั้น จะถามใครดีอะ ทำไมไม่มีใครตอบ แมวน้อยมอมแมม มัวแต่ก้มหน้าไม่ยอมเลียขน โอ้ลิงจ๋อผอมโซ ไม่ร้องเจี๊ยกเจี๊ยก ที่ไหนไม่รู้ น่ากลัวจังเลย แล้วเราจะออกไปได้ยังไง แม่น้อยได้ยินเสียงคุณแม่เรียกทันใดนั้น ตุ๊บ อืม เม่นน้อยลืมตาตื่นขึ้น พบว่าอยู่ในอ้อมกอดของแม่ ออกไปเล่นข้างนอกกับเพื่อนๆบ้าง ดีกว่าอยู่ในบ้านทั้งวันนะ แม่บอกเม่นน้อย อันนี้ก็จะมีภาพบรรยายแบบเพื่อนๆไปเล่นชวนเล่นกีฬาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ สำหรับหนังสือนิทานนะคะหนูเรารู้สึกว่ามันมีประโยชน์มาก ซึ่งมันจะสามารถทำให้มันเป็นการฝึกอะค่ะ การใช้คำคล้องจองของภาษาไทย รวมถึงนี้เองก็ได้ฝึกด้วย <laughs> เพราะว่าเป็นคนที่พูดไม่รู้เรื่องอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ยังไงเดี๋ยวในเรื่องต่อไปนี้จะมา ลองอ่านให้ฟังอีกครั้งนะคะ แต่วันนี้ขอตัวก่อน เดี๋ยวลองไปฝึกคำคล้องจองใหม่ อ่านให้มันชัดเจนกว่านี้ก่อน แล้วก็ใช้ให้มันถูกหลักจริงๆในการอ่านหนังสือนิทานให้กับน้องๆฟังค่ะ บ๊ายบาย